ยามเย็นวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกแปด นะครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ ก็เพลินๆกับ การเลี้ยงไก่บ้านไก่พื้นบ้านนะครับ ถ้าพูดเรื่องไก่นะครับก็ ช่วงนี้ก็ ไก่เก่งมีทุกที่นะครับ ไก่เก่งมีทุกที่ แล้วแต่ใครจะ เลือก เลือกเลี้ยงสายไหนนะครับ ส่วนผมก็มี แค่เลี้ยงไว้เพลินๆดูเล่นนะครับไม่ได้ เลี้ยงทำธุรกิจนะครับ ไม่ได้เป็นธุรกิจไม่ได้ นำออกแต่อย่างใดนะครับเลี้ยงเพลินๆตอน นะครับเลี้ยงเพลินๆเฉยๆนะครับไม่ได้ทำธุรกิจ เป็น เลี้ยงเล่นๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ ค่ายใหญ่ๆเราก็คง จะสู้เขาไม่ได้นะครับเพราะมันก็คนละเกรดกัน แต่เราก็มีความสุขของเรานะครับ นี่ก็ดูธรรมชาติดูนก ซุ้มบัลลังก์ทอง ตัวนี้ก็ แชมป์ เก้า เก้าไฟนะครับแชมป์เก้าไฟเจ้าบัลลังก์เงินนะ พ่อพันธุ์ แชมป์เก้าไฟนะครับตัวนี้ ซีบดู ก็พอได้สนุกอยู่นะครับตัวนี้ หางยังไม่สุดนะครับ เป็นพ่อพันธุ์นะเจ้าบัลลังก์เงิน ตัวนี้ลูกของมัน ลูกของมัน อยู่หลังบ้านก็มีนะครับผสมอยู่หลังบ้านอันนี้เอามากินข้าวตอนเย็นนะ ตัวนี้ก็ ไปเจอ สายแข็งมา ก็ไม่ ไม่มีปัญหาอะไรปกติครับ ร่างกายสมบูรณ์ พวกนี้จะเป็นไก่ที่กระดูกหนานะครับ เป็นก๋อยไทยง่อนกระดูกหนานะครับ กระดูกหนา มีความอดทนสูงนะครับ นะครับมีความอดทนสูง กระดูกหนา ตัวนั้นก็ ผสมไว้นะครับ อันนี้ก็ลูก เจ้าเก่าไฟนะครับ กระดูกหนานะครับ ช่วงนี้จะกระดูกหนานะครับ นี่ครับ กระดูกหนานะครับ ตัวนี้จะออกหางขาวเยอะนะครับ เพราะของมันก็ หางขาวเยอะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ยาวนะครับ นี่เจ้าทองแดงนะครับตัวนี้ก็ทดลองมาแล้วครับ กับพม่าง่อนนะครับ ก็ ปกติครับสองยกปกติ ช่วงนั้นก็เจ็ดเดือนกว่านะครับ ช่วงนั้นเจ็ดเดือนตัวนี้แปดเดือนกว่าแล้ว ตัวนี้ก็ ไปชนะมานะครับ ตัวนี้ ไปชนะพม่าง่อน ชนะมาตัวนี้ เป็นไก่เชิงนะครับเป็นลูกเจ้าเก้าไฟนั่นแหละครับ ตัวนี้ ก็ขนร่วงนิดหน่อยกำลังจะเกิดอยู่ที่หัวนะครับ นี่ตัวนี้ ไก่แปดเดือนนะครับ ได้อันสามครับ นี่ครับ ก็เย็นๆเล่น ไม่ได้ไป ของเราซุ้มเล็กๆนะครับ ไม่ได้ มีอะไรมากมายนะครับ เราเลี้ยงเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ ไม่ได้ เลี้ยงเพื่อเป็นธุรกิจแต่อย่างใดนะครับ เลี้ยงเล่นๆแล้วก็ไม่ได้ไปอวดศักดา กับ ซุ้มไหนนะครับ ไม่ได้อวดศักดานะครับ เล่นเล่นๆนะครับ เพลินๆอยากจะเอาไปลองก็เอาไป ไม่อยากเอาไปก็ เลี้ยงไว้กินข้าวที่บ้าน เพราะมันไม่ได้บูดนะครับ มันก็แก่ไปตามอายุไข โอเคนะ มีความสุขนะครับ ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับ พวกอบายมุขอะไรครับ เลี้ยงไก่ พวกนักเลงนักเลงอะไรไม่มี พวกเหล้าบุหรี่ ไม่เอาครับ อยู่แบบสมถะ ซุ้มบัลลังก์ทองนะครับ วันนี้พายุ ช่วงนี้พายุรากาซากับ พายุ บัวลอยนะ ถึงวันที่หนึ่งว่างั้น ไก่ก็เอาเข้าหุบหุบ ออกออกหุบหุบออกออกอยู่ครับ เข้าเข้าออกออก ครับ สวัสดีครับ